มาเต้นกันหน่อยเว้ย ไม่ได้อยากเป็นเสือแล้วไม่ได้อยากล่าเหยื่อ และพี่ได้ถูกใจหนูเพราะมอง
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้มรถหกล้อดัมซิ่งครับผมนะครับ คลิปนี้นะครับผม ผมจะมาเล่า เอ่อ การที่เราจะทำงานด้วยกัน หรือทำธุรกิจด้วยกันนะครับ คือสีวายอย่างไรอ่ะ การการที่ทำงานร่วมกันนะครับ คนเรานะครับทำงานร่วมกัน ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันถูกต้องไหมครับ ต้องมีความไว้เนื้อเชื่อใจกันนะครับ ว่ามันจ้องที่ที่โกงแต่กันนะครับ ผมโดนมาแล้วครับท่านผู้ชม ตังไม่มากหรอกครับ ตังสี่ร้อยนะครับ โดนโกงตังสี่ร้อยอ่ะท่านผู้ชม อ่า เอาไปรถผมไม่ได้ว่าดอกนะครับ อย่าให้ผมพูดเลยว่าค่าอะไรนะครับ ให้ผมอ่าเว้าซ้ำนี่ซะว่าว่าเจ้าของนี่อ่าถือข้าเจ้าโกงเราไป คือก็ก็รู้รู้อยู่นะครับ แต่ผมเลือกที่จะไม่ไม่ถามนะครับ เพราะเมื่อวานนี้ผมอ่าโทรไปทั้งวันไม่รับสายนะครับ เขาก็จงใจที่จะเอานั่นแหละ แต่บอกไว้ก่อนเลยถ้าใช้ผมไม่ได้อีก อ่า คือได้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 อยู่ได้น้ำผมเนี่ยได้เทียเดียวเท่านั้นแหละอ่าบ่ได้อีก เจ้าเสียกได้สี่ร้อยเท่านั้น หรือเจ้าสิหากินน้ำข่อยไปตลอด เออ จะเอาจะเอาสี่ร้อยเอาเอาทีเดียวนั่นน่ะเอาเอาไปโลดแต่ว่าเที่ยวหน้าข่อยบ่จ้างเจ้าอีก เออ มีเท่านั้น เที่ยวหน้าข่อยก็ไปจ้างผู้ไหมนะครับ ผมว่าจะโทรไปถามว่า เอ่อตังที่ให้มาน่ะ ให้ให้ผมไม่ครบเด้อนะครับ มันขาดอยู่สี่ร้อยนะครับ ก็เลยไม่เป็นไร เออ เจ้าว่ารับสายก็ว่าไปอย่างนะครับ ก็เลยแบบตัดสินใจเลยนะครับ คือคือ คือไม่ไม่ไม่ไปร่วมกันอีก เอายังไงนะครับ คือคือไม่ไปทำร่วมกันอีก เออแต่เงินหน่อยกับโกงข่อยซ้ำนี่เอาซัวเงินหลายก็นี่เจ้าสิบ่เอาของข่อยหลายก็นี่บ่นะครับเขาอุตส่าห์ไว้ใจนะท่านผู้ชมนะครับ ผมอุตส่าห์ไว้ใจ อุตส่าห์ไว้ใจว่าไว้ใจแบบไหนไว้ใจแบบ เออ ไปเก็บมาโลดเงินน่ะ ไปเอามาโลดเงินน่ะอย่างนี้นะ ผมก็ เก็บแล้วแล้วยังเอามาผม ผมคือประเภทผมนี่แบบ เงินเนี่ยผมผมบ่เคยนับบ่เคยเช็คนะ ถ้าเพิ่นเอาเงินขายยังไงผมก็กำมาเลย เออจักบาทจักบาทนับเบิ้งเท่านั้นบาทเท่านั้นแล้วแล้วก็ผมเอามาเลย เออ แต่ว่ามาวันนี้นะผมผมสิเช็คนะครับขึ้นมาอยู่บนรถอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมผมจะผมจะเช็ค เช็คของผมนี่แหละ ว่าเท่านี้เอ่อ เอ่อ รถละเท่านี้เออ มันต้องได้เงินเท่านี้ออกมาเท่านี้ หักค่าอันนี้ออกหักค่าอันนั้นออก นะครับมันต้องเหลือเงินเท่านี้นะครับแต่เมื่อวานมันมันหายไปสี่ร้อย นะครับที่ที่ผม หักนู่นหักนี่ครับนะครับหักสองสามอย่างนี่แหละ โอ้รถเอ่อเสียอะไรก่อนนี่ รถเสียอะไรครับนี่ สวยงามโอ้ยกระจกกระไดว่าเป็นใจ อึดไหล ว่าที่เอากระจกลงมาถ่ายรูป รถคันนี้ผมเคยรีวิวแล้วนะครับ ท่านผู้ชมจะได้เห็นอยู่อยู่ในช่องนี่แหละ อยู่ใน คลิปวิดีโออยู่อยู่ในช่องผมนี่แหละผมเคยรีวิวแล้วอยู่สหไทยวันนั้น นะครับ เที่ยวนี้ผมก็ใส่แป้งไปคลองเตยนะครับท่านผู้ชม คือไปลงวันอังคารครับไม่ได้ลงอ่า พรุ่งนี้นะครับ ผมก็เลยวิ่งแล่นเหรียญแล่นหัวไปเนี่ยพี่น้อง นะครับว่าได้ซีเรียส แต่ผมคือลืมเติมก๊าซอันนี้นะ แล่นออกมาเลยว่าเติมก๊าซไหมว่าขันไหม นะครับนี่แหละครับผมถึงมาพูดให้ฟังว่า ถ้าเขาสิหากินน้ำกันเนี่ยเออ ถ้าจะหากินด้วยกันเนี่ยก็คือแบบ ก็ โอ้ยแย่ผมบอกแต่ว่าไงบ่แห้งแล้วเนาะแม่นว่าพี่น้องนะครับ ถ้าจะหายัง ยังเอาจังในหนาดินเนี่ยเอาในหนาในหนาดินเนี่ย ข้าเจ้าก็ไป อ่าแมคโครก็อาศัยในหนาเออ ในหนาก็อาศัยแมคโครนะครับต่างคนต่างอาศัยกัน ลองถ้าวันหนึ่งในหน้าไม่จ่ายตังค์เอา ในในหน้าเอาตังค์ไปหมดอ่ะเขาว่าเสียดายดอกดำขึ้นเจ็ดพันหนึ่งดินลอยรถเนี่ยเอา เออ ดินลอยรถเนี่ยซ้ำเงินเจ็ดพันเนี่ยเอาไปรถแต่ว่าเที่ยวหน้าเจ้า เจ้าสิเอาเจ็ดพันก็เจ้าสิเอาอ่ารถละสิบบาท รถละสิบบาทกับพันหนึ่งเนาะ พันหนึ่งมือละพันเอาในหน้าบ่ได้บ่ได้ลงทุนอหย่างเอาแค่ บอกว่าเอาไปลงหมองนี่เพิ่นก็ได้แล้วนะ แต่แถวบ้านไม่ใช่รถละสิบบาทนะรถละสิบห้าบาท นะครับค่าในหน้า เออ ลองลองในหน้าเอาเอาไปหมดดูดิ เอาไปหมดใช่ไหมเจ็ดพัน เจ้าก็ได้เทียเดียวนั่นแหละเออเจ้าสิเอา ตลอดปีเลยบ่ เจ้าเอามักมักอ่า เอาเอาพันหนึ่งเนี่ยแต่ว่าเอาเอาดูเอาอ่ะ เทียละพันเทียละพันเทียละพันเนี่ยเออปีหนึ่งเจ้าได้แค่เทียอ๋อเจ้าสิแบบมักแบบไหนแล้วก็งานงานในหน้าคนนี้ก็จะหมดไป เออ คือบ่มีผู้ใดไปบ่กล้าบ่มีรถคันไหนกล้าไปเรียนน้ำ ไปเรียนแล้วก็บ่ได้เงินอย่างนี้นะ เออแต่ถ้าแมคโครไม่ให้ค่าในหน้าล่ะ อ่า แมคโครว่าให้ค่าในหน้า บัดนี้ ต่อไปเจ้ากับ ข่อยหางานได้ข่อยก็บ่บอกเจ้าข่อยก็ไปบอกกันไหม ในหน้าเพิ่นก็สิวางซี่ นะครับ นี่นะครับผมถึงว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยกันทำงานทำงานด้วยกันทำงานร่วมกันนะครับหากินน้ำกัน อืม งานหากินน้ำกันครับ อย่างคนรถเราเนี่ยอ่าอย่างอย่างคนรถเราก็ รถห้างรถเพน้ำกลางทางก็เจ้าก็จอดเบิ่งกันเนี่ยเอออาชีพเดียวกัน นะครับ เจ้าว่าจอดผู้อื่นเขาก็จอดที่เขานะครับมันก็อยู่ในสายงานเดียวกันนั่นแหละ เออผมว่าจอดจักเทียดิว่าน่ะ ไอ้ผมว่าจอดจักเทียดิเอาเจ้าว่าจอดผู้อื่นเขาเจ้าก็จอดอยู่นะครับ โอ้เสียเสียความรู้สึกเลย นะครับตังไม่มากหรอกครับตังโกงผมไปสี่ร้อยเมื่อวานเนี่ย เออ ถือว่าผมเลี้ยงเบียร์ใช่ไหมซื้อกินรถ เงินสี่ร้อยอ่ะ ไม่ได้พอคาบหรอก ไม่ได้ดูถูกเงินนะครับแต่ แต่ที่วางเนี่ยมัน เออระบายเนาะขอขอระบาย <laughs> นะครับ เมียผมบอกว่า ที่หลังกับว่าต้องไปเรียนไหนมัน เออซ้ำขึ้นสี่ร้อยเมียวางนี่แหละ เออ ว่าอยากได้ดูดูอยากได้เทียเดียวดิ อยากได้เทียเดียวก็จัดให้เทียเดียวนั่นแหละ โอ้ช่วงนี้กำลังก่อสร้างนะครับท่านผู้ชมใครที่จะมาเมืองพลก็ระมัดระวังด้วยเด้อนะครับ ถนนหนทาง พระเจ้าซ่อมแซมถนนครับ งานซ่อมแซมถนนเยอะเยอะหลายหลาย ผมบอกซื้อ นี่แหละผู้ใดมีเครื่องจักรแบบเนี้ยโอ้ยผู้ใดรับเหมาเนี่ย นี่แหละผู้สิรวยอ่ะ มันพวก เฮ็ดถนนนี่แหละผมบอกซื้อ บาทออกบาทออกบาท เออลงทุนแสนก็ได้แสน คิดวางท่านรถ ขันเมื่อว่าได้หลายก็นั่นน่ะกำไรอ่ะ แม่นวะ สมมุติว่าหักค่าลูกน้อง หักค่าลูกน้องเนี่ยเออเฮ็ดซ้ำนี่ซ้ำนี่นี่ หักค่าลูกน้องออกแสนหนึ่งกำไรก็เหลือแสนหนึ่งครับ <laughs> ลองรถ แต่ว่าย้ำซ่อมย้ำหยังเพื่อเครื่องจักรเพิ่นนะเนาะท่านผู้ชม นะครับนี่แหละครับก็ฝากไว้ให้คิดนะครับ คนที่เอาไปก็ก็น่าจะดูคลิปผมอยู่นะครับเบิ้งก็เบิ้งก็ตามเถอะนะครับ ตังสี่ร้อยนั่นแหละที่เจ้าโกงคอยไปอ่ะ เออ เงินสี่ร้อยอ่ะล่ะ คันเน้นคลิปนี้ก็เอามาคืนซะ คันบ่คืนก็บ่เป็นหยังนะครับ คือ ข่อยก็บ่ใช้บริการเจ้าอีก อืม ข่อยก็บ่เอื้อนเจ้าอีก งานเจ้าข่อยก็สิเรียนเอาซื่อๆนี่แหละบัดนี้แต่เบิ่งโลด ข่อยเรียนเอาซื่อข่อยบ่ให้จักบาทพร้อม เออ ถือว่าเจ้าบ่มีความยุติธรรมกับข่อย ข่อยก็บ่ยุติธรรมกับเจ้าคือกัน นะครับ ถือว่าเจ้า เหลี่ยมหลายเหลี่ยมบักเฟียงเออ เงินมันก็เห็นเห็นอยู่นี่นะหักค่านั่นค่านี่ออกไปแล้วก็ มันสิเหลือเท่านั้นเท่านี้มันก็เห็นเห็นอยู่จังได๋ยังกล้าเอาแต่เนี่ยแต่ว่าผมบ่เช็คเงินตอนก็ผมพลาดเองแหละแต่ที่แรก ผมไม่เช็คเงินไง นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังและชมนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ